สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pingsquare นะคะ แล้ววันนี้ก็คือกลับมาแบบว่าลุคจริงจังมากเวอร์ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องข้อสอบกันนะคะ และข้อสอบที่ปิงจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ IELTS นั่นเองหรือว่า International English Language Testing System นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ IELTS ก็คือการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนี่แหละ โอเค ไม่พูดมาก เรามาเริ่ม background story ของปิงกันก่อนนะคะ ปิงเป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเรียน EPTS นะคะ English Program นั่นแหละ เออแล้วก็เป็นคนที่เสพสื่อฝั่งฝรั่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วเนาะ แล้วปิงก็อยู่ม.5 นะคะ ปิงไปสอบมาที่ IDP เป็นแบบ Computer Based เมื่อปลายปีที่แล้วในเดือนธันวาคมนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้มีเวลามาอัดคลิปให้ทุกคนดู แต่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มาเนาะสำหรับใครที่อาจจะมีคำถามขึ้นมาเลยว่าแบบเรียนพิเศษแน่ๆเลย คลิปนี้จะเป็นการขายคอร์สแน่เลย ก็จะบอกว่าไม่ใช่นะคะ คลิปนี้คือปิงตั้งใจที่จะมาบอก tips and tricks ที่ปิงได้เผชิญมาด้วยตัวเองแล้วก็แบบว่าเอออาจจะแบบมีอยู่ในเน็ตแล้ว แต่ก็จะมา confirm อีกทีว่ามัน work นะคะส่วนเรื่องที่เรียนพิเศษใช่ค่ะปิงมีเรียนพิเศษด้วยปิงเรียนพิเศษเป็น part writing กับ speaking ที่สถาบัน AIMS นะคะ เดี๋ยวอันนี้อยากจะไปพูดให้ฟังอีกทีนึงเนาะ ต่อมานะคะก็ขอพูดถึง stats ของตัวเองก่อนละกันนะคะ อย่างที่หลายๆคนอาจจะเห็นใน thumbnail ไปแล้วก็ปิงได้ IELTS overall 8 นะคะ เดี๋ยว break down เป็นแต่ละ part ให้เนาะก็ part listening นะคะปิงได้ 8.5 ได้ reading 8 แล้วก็ได้ writing 7.0 แล้วก็ได้ speaking 7.5 ค่ะ ก็สำหรับใครที่อาจจะยังสงสัยอยู่ว่า IELTS เป็นยังไง IELTS นะคะจะมีทั้งหมด 4 parts นะคะ มันก็จะมี listening หรือว่าการฟัง reading การอ่าน แล้วก็ writing การเขียน แล้วก็ speaking การพูดนะคะ paper based หรือว่า computer based ก็ตาม เราจะต้องสอบ speaking กับคนจริง ๆ นะคะ จะมี interviewer มานั่งแบบสอบสัมภาษณ์เราจริง ๆ เราจะไม่ได้พูดกับคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าข้อสอบ part อื่นๆ ก็แล้วแต่เลยว่าเราลงเป็นแบบ computer based หรือว่าเราลงเป็นแบบ paper based นะคะ โอเค เรามาเริ่มลงรายละเอียด detail แต่ละ part กันก่อนที่จะไปด้านประสบการณ์เนาะ ก็ listening กับ reading เนี่ยเป็น 2 part ที่ปิ๊งอ่านเองนะคะ เป็นแบบ self study เนาะ เพราะว่าปิ๊งอย่างที่บอกว่าปิ๊งก็เรียน EPTS มันได้ฝึกการใช้ตรงนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้มันสามารถเป็นอะไรที่ฝึกเองได้ ฝึกแบบออนไลน์ <laughs> เพราะว่าปิงสอบแบบ computer based ใช่ไหม ก็คือปิงก็จะแบบฝึกอ่านแล้วก็ฝึกฟังจากคอมพิวเตอร์เลย แล้วตรงเนี้ยมันก็ทำให้มั่นใจด้วยว่าเราจะไม่มีการแบบพิมพ์ผิด typo อะไรอย่างนี้ในช่วงการสอบจริงๆ หรือว่าถ้ามีเราจะได้รู้ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหนังสือที่ปิงใช้เนี่ยเป็น official จาก Cambridge เลย หลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ว่า IELTS จริงๆ แล้วมันก็มาจาก Cambridge นะคะ มันก็จะมีเป็น practice test ออกมาให้ ซึ่งมันก็มีเวอร์ชันออนไลน์ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถูกลิขสิทธิ์นะคะ ก็มันจะมีเป็นหนังสือมาเลย แล้วก็มันก็จะมีมาแบบทุกๆ ปีเลยมั้ง จนตอนที่ปิงทำนะคะ เล่มล่าสุดจะเป็นเล่ม IELTS 16 นะคะ วิธีการที่ปิงทำคือปิงเริ่มจาก 16 แล้วก็ไล่ลงไปนะคะหนึ่งเล่มจะมีทั้งหมด 4 practice test นะคะ ก็ ลองไปดูกันเนาะ จริงๆอ่ะปิ๊งทำในเว็บซึ่งมันก็อาจจะไม่ถูกลิขสิทธิ์แต่ว่ามันก็จะช่วยฝึกแบบให้เราฟังไปด้วยพิมพ์ไปด้วยได้เลย ในข้อสอบจริงมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอเตือนนิดนึงว่าใน reading นะคะ ถ้าสมมติว่าไปฝึกในเว็บเนี่ย ในตัวข้อสอบจริงมันค่อนข้างจะยากกว่าเยอะมากๆ ตอนที่ปิง practice นะคะข้อสอบปิงทำ reading ได้ดีที่สุด แต่ว่าพอไปสอบจริงเนี่ยด้วยขนาดฟอนต์ด้วยสีของฟอนต์มันทำให้ยากขึ้นไปอีกมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะฝึกเนี่ยก็ฝึกแบบยากไว้ก่อนนะคะสำหรับ reading เนาะ listening เนี่ยก็ คิดว่าตรงนี้ apply ได้กับทุกๆ part เลย แต่ว่าเน้นพิเศษเป็น listening ละกัน ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราอ่ะผิดตรงไหนบ่อย เราถนัดอะไรและไม่ถนัดอะไร จริงๆอ่ะ reading กับ listening อ่ะใช้เทคนิคเดียวกันเลย เพราะว่า self study เนาะ ก็ส่วนตัวของปิงเนี่ย ปิงจะไม่ถนัดการที่ดูว่าแบบเออ noun ตัวไหนเติม s ตัวไหนไม่เติม s บางคนอาจจะบอกว่าดูจากรูปประโยคได้ แต่แบบบางทีมันไม่ได้เว้ย คือแบบบางทีมันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันดูก็ไม่รู้อ่ะ คือเรื่อง grammar ไวยากรณ์ตัวเองก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ แต่ว่าพอมันอยู่ใน context จริงๆ บางทีมันดูไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ปิงพลาดตรงนั้นเยอะ ตอนแรกอ่ะก็จะฟังแค่แบบโอเคคำตอบมันคืออะไร แต่พอหลังๆ พอเริ่มแบบชินกับการดูว่าคำตอบคืออะไรแล้ว ก็เปลี่ยนมาดูว่าคำตอบเติม s ไหมแทนอะไรประมาณนี้นะคะ ฝึกให้ชินก่อนแล้วก็ค่อยมาเจาะของเราดีกว่า ต่อมานะคะ อันนี้ก็confirm แล้วกันเพราะว่าหลายๆ คนอาจจะรู้แล้ว ข้อสอบ listening ของ IELTS เนี่ยเรียงข้อนะคะ เราจะไม่มีการ skip ข้อ 13 ไปข้อ 15 แล้วค่อยกลับมา 14 ไม่มีนะคะ มันจะเรียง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 ไปเรื่อยๆ ถ้าเราพลาดข้อไหน ข้ามไปเลยตั้งสติไม่งั้นเราจะแบบมันจะเหมือนโดมิโนอะทุกคน ถ้าล้มตัวหนึ่งมันจะล้มหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารีบตั้งสติได้เร็วแค่ไหน เราก็จะ recover กลับมาได้เร็วแค่นั้น แล้วเราก็จะสามารถทำคะแนนได้มากขึ้น ถ้าเราแบบเสียสติแล้วก็อ้าไปเลยมันก็จะแบบว่าพังไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่แน่นอนที่สุดแบบปิงก็ไม่รู้ว่าปิงจะแบบบอกว่ามันเป็น trick ได้ไหม แต่ก็คือตั้งใจฟังดีๆ ตั้งสมาธิตอนฟังนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบคิดว่าเออตรงนี้หลุดได้นิดหน่อยมันไม่ได้นะคะ บางทีเนี่ยรายละเอียดเล็กที่สุดเนี่ยมันก็คือคำตอบอะทุกคนนึกออกปะแล้วคือในตัว listening เองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 part ย่อยลงมาใน listening อีกนะคะ เป็นเหมือนแบบ conversation 1 2 3 4 ประมาณนี้ มันจะไล่ระดับความยากเว้ยทุกคน คือ part 4จะเป็น part ที่แบบเออ10 ข้อเขาไม่มีเบรกให้เราเลย มันจะไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่ part 1เขาจะแบบโอเค อ่านข้อ1ถึง4ก่อน แล้วก็6ถึง10 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้คือส่วนตัวเองอีกแล้วสำหรับ listening นะคะปิงค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการแยกซ้ายขวาหน้าหลังอะปิงเลยทำ map ไม่เก่งเลยนะคะ ตรงเนี้ยถ้ารู้ก็ฝึกเพิ่มนะคะ แบบว่า practice makes perfect ค่ะทุกคน ก็ฝึกเยอะๆ โชคดีนะข้อสอบจริงที่ปิงเจอไม่เจอ map นะคะ แต่ก็เราก็ไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นฝึกไปก่อนดีกว่านะคะ ต่อมานะคะก็คือ reading reading ก็คือทักษะการอ่านเนาะ reading เนี่ยง่ายที่สุดเลยต้องบอกว่าต้องตั้งสติดีๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นข้อสอบยาว ทั้ง listening ทั้ง reading เลยเราจะมีเวลาทั้งหมด 60 นาทีในการทำข้อสอบใช่ไหม แต่ว่าตัว listening อ่ะคือมันก็ตามเทปไงเราไม่สามารถไปกรอเทปได้หรืออะไร แต่พอ reading อ่ะเราต้องมาแบ่งเวลาเอง 60 นาทีมันจะมีทั้งหมด 3 passages นะคะ ตก passage ละประมาณ 20 นาที อย่างที่บอกว่าตก passage หนึ่งมาประมาณ 20 นาทีใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ปิงอ่านเองเนี่ย ปิงอาจจะอ่านเป็นแค่ 15 นาที แล้วก็อีกประมาณ 3-4 นาทีมาเริ่ม ตอบคำถามตรวจคำถามประมาณนี้นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยปิงก็จะอ่านคำถามแล้วก็ cross reference ไปเลย อันนี้ก็อยู่ที่ประเภทของคำถามนะคะ สมมติว่ามันเป็นข้อสอบ choice เป็นเติมคำอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบ cross ได้เลย ถ้ามันเป็น yes no not given อาจจะอ่านทั้งหมดก่อน ประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยอ่ะสมมติpassage หนึ่ง20 นาที ก็จะอ่านไปแล้ว 15 นาที ตอบคำถามประมาณ3-4 นาที กลับมาทวนคำถามใหม่ทั้งหมดไล่ไล่ไล่มาประมาณ 1 นาที แล้วก็ move on เลยนะคะ ตรงนั้นก็จะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบ20 นาทีแหละ แต่ว่าบางทีก็อ่านไม่ถึง 15 นาทีด้วยซ้ำบางทีก็อ่านแค่ 10 นาทีอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ข้อสอบนะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วพอตอนจบอะเหลือเวลาสัก 5 นาทีถึง 6 นาที เพื่อที่จะมา recheck ทุกอันอีกรอบนึงเลยแบบทุกข้อจริงๆเลย แต่ส่วนตัวปิงรู้สึกว่ามันจะเรียงลำดับง่ายไปยากอีกแล้ว passage แรกจะง่ายที่สุดแล้วก็ passage 3จะยากที่สุดนะคะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ บางทีก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นมาแล้ว แต่ด้วยว่าแบบ topic ของ passage แต่ละ passage คืออะไร ตอนที่ไปสอบจริงเนี่ย passage 1สำหรับปิงค่อนข้างจะยากกว่า passage 3 เพราะว่าปิงไม่รู้ศัพท์เฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ปิงฝึกทำใน practice tests เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียงตามระดับความง่ายไปยาก ทีเนี้ยปิงอ่ะเคยสอบ SAT มาก่อน ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้ก็คือ SAT จะเป็นข้อสอบที่กดดันด้วยเวลานะคะ ก็คือเราจะมีเวลาให้น้อยมากๆ แต่ว่า IELTS ไม่เหมือนกันนะ คือมันอาจจะกดดันด้วยเวลาด้วย หลายๆคนอาจจะทำไม่ทันด้วย แต่ว่ามันไม่เท่า SAT แน่นอน ทีเนี้ยช่วงแรกๆที่ปิงฝึกจาก SAT มาเป็น IELTS เนี่ย คือตอนนั้นแบบว่าเร่งตัวเองมาก เหลือเวลาแบบประมาณ 20-30 นาทีเลย <laughs> ก็ไม่ดีนะคะทุกคน take your time นะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ ดู ค่อยๆ หา ค่อยๆ คิด จริงๆ ก็ไม่ควรจะบอกว่าค่อยๆ คิด เพราะว่ามันไม่ควรคิดไปเอง โดยเฉพาะคำถามประเภทแบบ yes no not given อย่าคิดไปเองนะคะทุกคน หา reference นะคะ ย้อนกลับไปดูว่า โอเคคำถามนี้ถามถึงตรงไหนใน passage ถ้ามันมีใน passage แปลว่ามันต้องเป็น not given แต่บางทีแบบมันให้แบบ partial information มาอย่างเงี้ย คือเราก็อย่าไปคิดเองเออเองนะคะ ก็ตอบ yes no not given ตามที่ passage มันให้มาเลย อย่าไปคิดเองนะทุกคน หา reference เยอะๆนะคะทุกคน แบบหาให้ชินเลย บางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้ใช้ศัพท์เป๊ะๆ ตรงกันเป๊ะๆ อะไรอย่างงี้เขาอาจจะแบบว่าใช้ synonyms สำหรับปิงปิงรู้สึกว่า part ที่มันเป็น fill in the blank ง่ายสุดนะคะ part นั้นก็ทำไปก่อนเลยก็ได้ มันแบบมันง่ายมาก มันก็แค่หาว่าโอเค มันพูดถึงตรงไหนของ text แล้วก็แค่แบบช่วงที่มันว่าง มันคือคำนี้ทำ part นั้นไปเลย มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ต่อมานะคะ ก็เชื่อว่าเป็น part ที่หลาย ๆ คน struggle มาก ๆ อาจจะเป็น part ที่ยากที่สุดในข้อสอบ IELTS เลยก็ได้ เป็น part ที่ตามสถิติแล้ว ทุกคนจะได้น้อยคะแนนน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ Writing นั่นเองค่ะ ก็ Writing เนี่ย ปิงฝึกกับพี่เอิร์ธนะคะ ที่สถาบัน AIMS นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแบบ quote พี่เอิร์ธแล้วเราก็จะมาแบบบอก tip and tricks ที่เราใช้กันนะคะ เริ่มจาก quotes พี่เอิร์ธก่อนเลยนะคะ พี่เอิร์ธบอกว่าให้อ่าน model essay เยอะๆ ซึ่งจริงค่ะทุกคน essay อ่ะมันแบบบางทีอะถ้าเรายังไม่ไปดูโมเดลของคนอื่น เราจะแบบไอเดียตันมาก เราจะ strict อยู่กับแค่แบบ structure ที่เรามีหรืออะไรอย่างเงี้ย การที่เราได้ไปอ่านของคนอื่นนะมันก็เหมือนแบบเวลาที่เราทำงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องแบบดูไอเดียอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ไปอ่านค่ะทุกคน search ไปเลยในเน็ตค่ะ Model Essay IELTS Band 7 Band 8 Band 9 whatever นะคะ มันมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น task 1 หรือ task 2 อ่านให้เยอะที่สุด เพราะว่าไม่ใช่แค่เราจะได้ structure แล้ว เราจะได้ vocabulary ด้วย แล้วแบบได้เยอะมากๆจากการอ่านโมเดล ถามว่าปิ๊งทำไหมปิ๊งก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ regret นิดนึง แต่ว่าตอนช่วงแบบช่วงอาทิตย์2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยก็คืออ่านอ่านแบบอัดเลยอะมันช่วยได้มากจริงๆแบบมากมากจริงๆรู้สึกว่าปิงได้รับอะไรเยอะมากจากการอ่านโมเดลนะคะ ต่อมานะคะ quote on quote พี่เอิร์ธอีกแล้ว ตอบให้ตรงคำถาม แล้วไอ้ตรงที่เป็นคำตอบอะจะต้องเป็น thesis statement นะคะ ตั้ง statement ของเราก่อนแล้วเราค่อยอธิบาย statement ของเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เอาเหตุผลขึ้นมาเป็น statement ของเราอะนึกออกปะเวลาเขียน essay ในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะต้องมีทั้งหมด 3 part หลักๆนะคะ ก็คือ introduction body paragraphs แล้วก็เป็น conclusion นะคะ introduction น่ะก็คือง่ายๆที่สุด paraphrase โจทย์นะคะ ว่าโจทย์ given อะไรมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำพูดของเรา อัพภาษาให้มันดูดีขึ้น paraphrase เสร็จปุ๊บ thesis statement ก็คือประโยคสุดท้ายใช่ไหม มันก็คือการที่เราต้องเขียนคุมเลยว่าแบบ essay เนี้ยมันจะเขียนเกี่ยวกับอะไรคำตอบคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราจะต้องตอบให้ตรงคำถาม ทีเนี้ยเวลาที่พี่เอิร์ธสอนปีพี่เอิร์ธบอกว่าเวลากรรมการอ่านกรรมการจะอ่าน thesis statement แล้วก็ข้ามไปที่ topic sentences topic sentences ก็คือประโยคแรกของ every body paragraph นะคะ เราต้องเขียน topic sentence ให้เคลียร์เลย พี่เอิร์ธบอกว่าเขาจะต้องสามารถอ่านแล้ว skip ไปอ่านข้อต่อไปได้เลย ไม่ใช่แบบยังเอ๊ะอยู่แล้วค่อยมาอ่านใน body มันจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าน thesis เสร็จปุ๊บ อ่าน topic sentence แรก clear เขาจะ skip ไปที่ topic sentence 2 clear แล้วเขาก็จะมาดูตรง conclusion นะคะว่าประโยคแรกของ conclusion เนี่ยเหมือนกับ thesis เราหรือเปล่า เพราะมันต้องเป็นประโยคเดียวกันแต่ paraphrase นะคะ ก็ฝึกบ่อยๆ แล้วมันจะใช้เองจนชินนะคะ อ่ะ quote on quote พี่เอิร์ธอีกแล้วทำ part 2ก่อน part 1 writing นะคะ จะมีทั้งหมด 2 tasks ซึ่ง task แรกเนี่ยจะเป็นแบบดึงข้อมูลออกมาเขียนเลย เราจะห้ามใส่ opinion อะไรเลยนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ย weight คะแนนน้อยกว่า task 2 มากๆ task 2 คะแนนจะเป็น 2 เท่าของ task 1 นะคะ for example นะคะ สมมติว่าปิงได้ task 1 6 task 2 ได้ 7 อย่างนี้เขาก็จะเอาคะแนนมาบวกกันโดยการบวก 6 จาก task 1 ใช่ไหม แล้วก็บวก 7 2 รอบ แล้วก็หาร 3 นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นคะแนน writing ของปิงนั่นเองค่ะ ทีเนี้ยด้วยความที่ task 2เนี่ยมันให้คะแนนเยอะกว่า พี่เอิร์ธก็เลยบอกว่าให้ทำ task 2ก่อน task 2จะได้เวลาเยอะกว่านะคะ มันจะมีเวลาให้แค่ 60 นาที ซึ่งตาม recommendation นั้น เราก็ควรจะทำ task 1 20 นาที task 2 40 นาทีนะคะ แต่ตามจริงแล้วมันอาจจะแบบแอบเลยมาเป็น 45 อะไรอย่างงี้ไง อย่างน้อยเราควรจะเขียน task 2ให้เสร็จนะคะ task 2เนี่ยก็ลองดู topic หัวข้อในเน็ตนะคะ มันมีอยู่ไม่กี่ topic หรอกแบบ health society Environment อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีศัพท์เฉพาะของมันอยู่นะคะ ก็รู้ศัพท์เฉพาะพวกนั้นไปก็ได้ ไม่แนะนำให้เขียนออกมาเป็น list แล้วท่องนะคะ แนะนำให้ฝึกเขียน ฝึกใช้ ฝึกอ่านไปเรื่อยๆ ให้มันจำมาในสมอง เพราะมันจะหยิบมาใช้ได้ง่ายกว่าการที่เราท่องไปเป็นคำๆแต่เราไม่รู้วิธีใช้มันนะคะ Task 1แนะนำได้อย่างเดียวเลยก็คือ list vocabulary เอาไว้เยอะๆเลย เพราะว่ามันก็จะมีประเภทแบบไม่กี่ประเภท มันจะมีแค่แบบ line graph pie chart table map diagram มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ประเภทอะแล้วคำศัพท์มันก็จะแบบว่าคำศัพท์เดิมๆคำศัพท์ซ้ำๆ หรือว่าแบบเป็นคำศัพท์ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้อยู่แล้ว อย่างเช่น increase decrease decline อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น tip and tricks ของปิงเองนะคะ นั่นก็คือการที่ปิงจะโน้ตเอาไว้เลยว่าเราอยากจะยัดอะไรเข้าไปใน essay บ้าง พูดอย่างนี้งงอะสิว่าแบบ เอ๊ะ มันจะเตรียมไปล่วงหน้าได้ยังไง ก็จะบอกว่าปิงเนี่ยจะมี structure บาง structure ที่รู้สึกว่าตรงเนี้ยกรรมการน่าจะชอบ หรือว่าตรงนี้มันเจ๋งดี for example นะคะ semicolon เป็นอะไรที่ปิงใช้บ่อยมาก เพราะมันใช้ง่ายมาก แล้วมันจะ up คะแนนเราได้ด้วย แล้วก็ปิงจะใช้คำว่า need not นะคะ มันแปลว่า do not need to ประมาณนั้น ปิงได้มาจาก SAT ปิงรู้สึกมันสวยดีก็เลยชอบนะคะ หรือว่าเป็น structure แบบ the more ตึ๊ดตึ๊ด the less ตึ๊ดตึ๊ด for example ก็จะเป็นเพลงของ LANY นะนั่นเองค่ะ The older you get the less you cry นะคะ มันจะเป็นแบบว่า structure ที่สวยดี แล้วก็แบบสุดท้ายที่ปิงเขียนเอาไว้ก็คือ adjective yet adjective นะคะ อันนี้เป็นอันที่พี่เอิร์ธชม ดีใจมากที่พี่เอิร์ธชม ปกติพี่เอิร์ธไม่ค่อยชมเท่าไหร่ ก็เลยเก็บมาด้วยแล้วก็ยัดใส่ข้อสอบจริงๆด้วยนะคะ ตัวพวกนี้เป็นตัวที่แบบมันเป็นแค่ structure คร่าวๆ แต่ก็ keep in mind ไว้ในหัว แล้วพอไปในห้องสอบจริงก็อย่าลืมที่จะหาที่ใส่ให้มันด้วย แต่ถ้าหาไม่ได้อย่ายัดนะคะ ระวัง go off topic เพราะว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนพลาดตอบคำถามไม่ตรง หรือว่า 1 body paragraph มีมากกว่า 1 main idea เป็นต้นนะคะ ถึงยังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดของ writing เลยนะคะ ก็คือ practice makes perfect ค่ะทุกคน อย่าลืมฝึกเขียนกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือ part ที่ส่วนตัวปิงกลัวที่สุดเนื่องจากว่ามันต้องมี interaction กับคนเป็นๆ ซึ่งปิงกลัวมากปิงไม่ชอบคุยกับคนเท่าไหร่ <laughs> แบบคนแปลกหน้าคือ interviewer เขาเป็นคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยก็แบบกลัวอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีความมั่นใจเลยกลัวว่าตัวเองอ่ะจะพูดผิดผิดหลัก grammar กลัวนึกคำไม่ออกกลัวนู่นกลัวนี่พะวงหน้าพะวงหลังไปหมดเลย สุดท้ายสิ่งที่เสียคืออะไร fluency ค่ะทุกคนหนึ่งใน marking criteria ของมันเลยอะของ speaking เลยคือ fluency ก็คือตรงนั้นนะปิงพลาดเลยแล้วมันแบบโอ้โห ลงเหวมาก แต่ว่าด้วยความที่ปิงเรียนกับพี่ลิซ่า แล้วก็ฝึกกับพี่ดีดี shout out to พี่ดีดีด้วย ก็เขาก็ช่วย break the walls ตรงนี้ให้ ซึ่งมา break ตอนแบบช่วงใกล้ๆสอบเลยเรียนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าแบบเพิ่งมา break ตรงช่วงใกล้ๆสอบเลย แล้วก็หลังจากวันที่ break the wall ปุ๊บ fluency ได้ทุกอย่างมันมาเรื่อยๆเลยอะทุกคน และตรงนี้เป็นตัวที่ช่วย up คะแนนปิงเยอะขึ้นมากๆจริงๆ เพราะว่าปิงรู้สึกว่ารู้สึกเองนะ ก็คือเราต้องพูดอย่าหยุดไปแบบพูดให้เขาหยุดเราไม่ใช่เราหยุดเขาอะ แต่ว่าไม่ใช่พูดวนนะคะ ก็คือพยายาม add up idea make it up ขึ้นมาเลย เขาไม่มานั่งเช็คหรอกว่าแบบ เออ you พูดจริงหรือเปล่า I จะโทรหาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่เขาแบบเขาไม่สนใจเขามาวัดภาษาอังกฤษเราเขาไม่ได้มาวัดไอเดียเรานะคะ พูดไปเถอะแต่อย่าพูดวนอย่าพูดซ้ำแค่นั้นเองนะคะ ทีเนี้ยพอได้ fluency แล้วใช่ไหมสิ่งที่ตามมากับ fluency คืออะไร confidence ค่ะทุกคน ด้วยความที่แบบมาเราจะดูแบบดู cool ดูแบบเออมั่นใจอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบ คนนี้ดูเป็น professional อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่สองของ speaking นั่นก็คือต้อง be expressive นะคะ be expressive หมายถึงอะไร คือเราจะต้องพูดถึงแบบเปรียบคนนู้นเป็นอย่างนู้น เปรียบอันนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น ปิงยกตัวอย่างที่จำได้ในห้องสอบนะคะ ปิงได้คำถามประมาณว่าแบบให้อธิบายถึงคนที่โตกว่ามากๆที่เราแบบว่าเคารพอะไรอย่างนี้ ซึ่งปิงก็พูดถึงพี่ดีไปนะคะ ตอบโจทย์ผิดด้วย ก็ลืมว่าแบบ โอ้มันคือ much older แล้วก็ไปดู subtopics คือใน cue card เขาจะมี subtopics ด้วย เวลาที่แบบปิง take notes อะปิงจะไม่ดู subtopics เลย เพราะว่าปิงเคยดู subtopics แล้วก็ไล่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 มาทีละ subtopic ใช่ไหม มันเวลาไม่พอแล้วเราลนด้วยว่าแบบ เอ้ยเราตอบครบทุกคำถามยังแล้วพอเราตอบจบปุ๊บมันหายเลยแบบโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีเลยอะไรเงี้ย ช่วงหลังๆที่ปิงฝึกหรือว่าช่วงที่แบบปิงสอบเลยเนี่ย ก็คือปิงไม่ดู subtopic เลยอ่านแค่ topic หลักเลย แล้วพอปิงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วปิงค่อยมาดูว่า subtopic ถามอะไรบ้าง แล้วปิงก็ตอบตาม subtopic มันก็จะ extend content ของเราไปแล้วเวลามันก็จะได้ยืดยาวกว่าประมาณนั้นนะคะ ตอนนั้นอ่ะก็ไม่ได้ดูว่า subtopic ถามอะไรบ้าง แล้วพอกลับมาดู subtopic แล้วก็ลืมดูแบบ question หลักใช่ไหม What's the age of that person ประมาณเนี้ย แล้วปิงก็บอกว่าแบบ เออเขาแค่แบบ a year older than me เท่านั้นแหละทุกคนคือ examiner แบบว่าแบบทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยคือแบบปิงแบบอะไรเนี่ย แต่ก็ตอนนั้นก็คือลกมากแล้วก็แบบอุ้ยรู้ตั้งแต่เขาถาม follow up question แล้วว่าตัวเองตอบผิด แต่ก็ลกมากๆจนไม่ได้กลับไปแก้ตัว ถ้าใครมีโอกาสแนะนำให้บอกเลยนะ I just realized that I answer wrongly, she's 10 years older than me หรืออะไรก็ได้แต่เราต้องแก้ตัวให้ตัวเองอะตอนนั้นปิงลนมากจนไม่ได้แก้ตัวนะคะ ปิงก็เปรียบบอกว่าแบบ she's like an angel to me นะคะ หรือว่าพี่เขาเหมือนเป็นนางฟ้าของปิงเลย ก็คือแบบ be very expressive จริงไม่จริงเขาไม่รู้หรอก imagine ว่าเราคือแบบเชคสเปียร์เราต้องแบบ compare นู่น to นี่ แต่ไม่ใช่ compare ตลอดเวลานะ เอาให้มันเหมาะสมพอดี แต่ว่าแค่แบบสวมวิญญาณเชคสเปียร์สวมวิญญาณเป็นคนประเภทแบบว่า พูดว่นเบอร์ <laughs> ภาษาไทยคืออะไร แต่ว่าแบบว่าพรรณนาให้เก่งๆนะคะทุกคน ด้วยความที่มัน expressive อะหลายๆ คนก็อาจจะบอกว่าควรจะใส่ idioms ไหมคำตอบก็คือควรค่ะปิงรู้สึกว่าการใช้ idiomatic language เป็นอะไรที่ได้คะแนนด้วย ซึ่ง idiomatic language อาจจะไม่ต้องการสำนวนแบบสำนวนไปเลย แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะ <laughs> สำนวนตรงนั้นที่ใช้บ่อยๆนะคะ ทุกคนจดค่ะจดค่ะ เอาหนังสือมาจดเลยนะคะ อันที่ใช้ได้ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ a cup of tea, Once in the blue moon, out of the blue, one of a kind รู้สึกว่าอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะคะ แล้วมันเป็น phrase ที่ common ด้วยเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังได้เลยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า โอ๊ยพวกนี้เราไม่ถนัดเลยแบบ idiom อะไรเนี่ยงงไปหมดเลย ก็จะบอกว่ามันไม่ต้องใช้เป็น idiom idiom แบบที่ปิงพูดไปเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้แทนก็คือการใช้ collocations ค่ะ collocations คืออะไร อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราพูดว่า stand เรารู้ว่ามันแปลว่ายืน แต่เวลาที่ฝรั่งพูดเขาจะชอบพูดว่า stand up มากกว่าคำว่า up อ่ะมันก็จะเป็น collocation ของคำว่า stand แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชันง่ายไง แล้วก็ลองไปหาแบบเวอร์ชันยากกว่านี้ขึ้น เขาเห็นว่าเรารู้ grammar ตรงนี้นะ มันแบบว้าว จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบแต่ละ part ปิงขอพูดก่อนว่ามันจะมีบางอย่างที่ปิงคิดขึ้นมาเองนะคะ เป็น theory ของปิงขึ้นมาเองนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หลายๆคนบอกว่าสอบ IDP ง่ายกว่า British จริงไหมคำตอบของปิงคือจริงค่ะ <laughs> เพราะว่าปิงสอบที่ IDP แล้วให้คะแนนสูงมาก หลายๆคนที่ปิงรู้จักเนี่ยไปสอบที่ British แล้วเขาเก่งเก่งกว่าปิงด้วยซ้ำอะแต่เขาได้คะแนนบาง part น้อยกว่าปิงโดยเฉพาะ writing กับ speaking นะคะ ไม่ได้แปลว่า British กดเกรดหรือว่า standard เขาไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างอาจจะทำให้เวลาไปสอบที่ British เนี่ยกดดันมากกว่า อาจจะทำให้ performance ของเราทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพียงไงปิงก็พูดตรงนี้ได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าส่วนตัวเคยสอบแค่รอบเดียว ไม่เคยไปสอบที่ British เลยนะคะ ก็อาจจะ compare ให้ได้ไม่มาก แต่ก็เท่าที่ปิงคิด <laughs> ปิงคิดว่า IDP ง่ายกว่าจริง ๆ ค่ะ อย่างที่สองนะคะ เวลาที่เราทำ practice test เนี่ยเราต้องเก็บสถิติคะแนนของเราไว้ด้วย เราจะได้ดูว่าเราพัฒนาหรือว่าเราทำอะไรได้แย่ลงประมาณนี้นะคะ อย่างของปิงปิงจะเก็บเอาไว้ใน Google Docs นะ ก็อันนี้เป็น statistic ที่ปิงทำ practice tests นะคะ แต่ว่าบางอันปิงก็ได้ทำแบบใน iPad เลย ก็ไม่ได้ keep score ไว้ แต่อันที่ปิงขึ้นให้ทุกคนดูคืออันที่ปิงทำแบบคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ก็คือลองจับเวลาลองทำเหมือนจริงเลยนะคะ ต่อมาก็คือ theory ของปิงที่ปิงพูดถึงนั่นเองก็คือว่าไปสอบ speaking ตอนเช้าใช่ไหม มันจะมี part 1 part 2 part 3 part 1จะเป็น general speaking แบบพูดทั่วไปเหมือน conversation part 2ก็คือการที่เราพูดคนเดียวเขาจะจับเวลาเรานะคะ 1 นาทีถึง 2 นาที แล้ว part 3จะเป็นเหมือนแบบ topic ที่ยากขึ้นหน่อยแต่เป็นการโต้ตอบกันนะคะ part 2กับ part 3เนี่ยหัวข้อจะลิงก์กัน อย่างของปิงจะได้เกี่ยวกับ older people, older generation อะไรแบบนี้ แล้วคือปิงมาสอบ writing ตอนบ่ายใช่ปะ writing ข้อสอบเป็นเรื่อง older people เหมือนกันเลยทุกคน ปิงยังจำข้อสอบได้อยู่เลยนะคะ topic อะมีโอกาสที่จะเหมือนกันนะคะ ลองดูแล้วกันว่า topic เนี่ยมันคือ topic อะไรอย่างน้อยก็แบบว่าเออลองเตรียมไปดูเตรียมไปก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ แล้วก็สถิติตัวเองอีกแล้ว <laughs> ก็คือ writing task 1 เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นแบบ graph diagram หรือว่า table อย่างงี้ใช่ไหม หลังๆมาปิ๊งรู้สึกว่ามันจะออกเป็นพวก map กับ diagrams เยอะกว่ามากๆนะคะ เวลาที่ปิ๊งไปติวหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พี่ๆเขาจะสอนเป็นแบบ line graph หรือว่า pie chart อะไรแบบนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆมา ไม่ว่าจะเป็นใน practice test หรือว่าตัวข้อสอบที่ปิงได้เองเนี่ย มันออกเป็น diagram หรือว่าออกเป็น map เยอะกว่ามากๆนะคะ ลองฝึกตรงนี้ไปด้วยนะ อย่ามัวแต่แบบฝึกกราฟ แล้วก็ pie chart อย่างเดียวเนาะ และทิปที่สำคัญที่สุดปิงจะบอกว่ามันคือทิปที่สำคัญที่สุดจริงๆอะทุกคนใครจะข้ามที่ผ่านมาก็ได้ต้องดูตรงเนี้ย warm up สมองให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อย่างเช่นก่อนที่เราจะสอบเนี่ย ลองใช้ภาษาอังกฤษแบบตัดภาษาไทยออกไปจากชีวิตเลยสัก24ชั่วโมง คือปิงอะตื่นมาแล้วก็ warm up เป็นภาษาอังกฤษเลยก็คือตื่นมาปุ๊บปิงโทรหาพี่ดีแล้วก็ให้พี่ดีพูดกับปิงเป็นภาษาอังกฤษลองแบบถามคำถาม part หนึ่งของ speaking ที่มันเป็น casual talking อะไรแบบเนี้ยถามมาเลยยิงมาแต่ต้องคุยเป็นอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามปิ๊งรู้สึกว่ามันไม่พอทุกคนทำ24 ชั่วโมงน่าจะดีกว่านะคะปิ๊งทำแค่แบบช่วงเช้าแล้วปิ๊งก็สอบเช้าเลย มันยังมีภาษาไทยติดมาเยอะอะเพราะว่าแบบตอนนั้นมันเป็นความแบบลนแล้วใช่ปะแล้วตอนลนเราก็จะใช้แบบภาษาที่เราถนัดที่สุดคิดใช่ไหมมันก็เลยแบบมีภาษาไทยเยอะมากอะลองปรับดูนะคะ มันช่วยได้มากจริงๆนะคะทุกคนลอง อันเนี้ยคือการ warm up แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ปิงรู้สึกว่าตัวเองอะค่อนข้างจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีก็คือการใช้ภาษาอังกฤษทุกๆวัน อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยว่าปิงเสพสื่อของฝรั่งค่อนข้างจะเยอะทำให้เวลาที่ปิงดูคลิปใน YouTube ปิงเป็นคนที่ติด YouTube มากปิงถึงเริ่มทำ YouTube อะก็ดูคลิปเป็นของฝั่งฝรั่งค่อนข้างจะเยอะกว่าคนไทย ฟังเพลงก็ฟังแต่เพลงสากลเลย อาจจะมีฟังเพลงไทยบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นฟังเพลงสากลเลย แล้วก็เรียนเรียนอย่างเงี้ยปิงเรียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อันนี้ปิงอาจจะได้ advantage แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษ ลองหา hobbies นอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ อย่างเช่น อาจจะอ่าน novel เป็นภาษาอังกฤษ อาจจะฟัง podcast เอาให้ภาษาอังกฤษอะมาอยู่ในชีวิตประจำวันเราอย่างที่แบบเออเราตัดมันออกไปไม่ได้แล้วอะหรือแบบรู้ตัวอีกทีมันก็ชินไปแล้วว่าแบบต้องมีภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเรา ตรงนี้เป็นอะไรที่ช่วยใน long term ด้วยไม่ใช่แค่ช่วยการสอบ IELTS อย่างเดียว ใช้ให้มันบ่อยๆ คุ้นชินกับมันซะ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ ปิงจะมาเล่า personal experience ให้แบบสั้นๆนะคะ เพราะตอนนี้อาจจะเริ่มเบื่อกันแล้วใช่ไหมปิงสอบ speaking เป็นช่วงเช้า แล้วก็สอบเป็น part สาม part ที่เหลือช่วงบ่ายนะคะ ตอนเช้าเนี่ยตื่นมาคือกังวลมาก ลกมากลนมากด้วยความแบบตื่นเต้นอะเนาะ speaking ก็ผ่านไปได้อย่างน่ากังวล เพราะว่าปิงตอบผิดค่ะทุกคน ทีเนี้ยด้วยความที่มันสอบช่วงเช้าแล้วเป็นอันแรกอะแล้วก็ลนแล้วก็สมาธิเสียไปหมดเลยนะคะทุกคนแบบปุ้ง ทีนี้ก็มาตอนบ่ายมา listening listening เนี่ยเป็นช่วงที่หลังกินข้าวง่วงเลย ตอนนั้นก็คือตั้งสติแทบจะไม่ได้ แต่ก็พยายามคุมสติตัวเอง แล้วก็ทำให้มันเสร็จนะคะทำ the best I can do อะทีนี้พอมา reading อะอย่างที่ปิ๊งบอกว่าทั้งขนาดฟอนต์ทั้งสีของฟอนต์เนี่ยมันปรับได้นะ แต่ว่าใครจะมาเสียเวลานั่งปรับอะถูกปะก็ทำได้แย่กว่าที่คิดมากๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัว reading อะปิงจะไม่ใช้เวลา 20 นาทีต่อ passage นะ มันโฟกัสอ่านยากมากๆจริงๆอะข้อสอบมันแบบโหสีแบบนีออนแล้วฟอนต์ก็คือตัวเล็กมาก แต่คือถ้ามันตัวใหญ่มันก็จัด format ได้แบบชิดกันมากอะไรประมาณอย่างเงี้ย สุดท้ายปิงก็ไม่ได้ไปยุ่งกับแบบขนาดฟอนต์นะคะ ปิงเลือกแค่สีแล้วรู้สึกว่าเลือกสีไหนมันก็ไม่ช่วย ปิงก็เลยโอเค ไม่ยุ่งแล้วไม่ทำแล้วมันเสียเวลา ก็เลยไม่ได้จัด format อะไรเลย แล้วก็อ่านแบบงงๆ แล้วก็ปวดหัวสุดๆนะคะ ก็ทำได้ไม่ดีอีกแล้ว ตอนที่ทำก็รู้สึกว่าทำได้ไม่ดี แล้วพอมา writing ตอนนั้นสมองถึงจุด peak งงมาก คือแบบโอ้โห คือปิงรู้สึกว่าปิงไม่เสียดายอะไรใน part writing เลย นั่นคือแบบความสามารถเท่าที่ปิงมีแล้วได้ใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่า part อื่นยังรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้ ก็ part writing นะคะ ตอนนั้นอะคือมันมี2 task ใช่ไหม ปกติอะเขียน task เดียวอะ task 2อะเขียนเป็นชั่วโมง แต่ตอนนั้นเป็นอะไรไม่รู้แบบ โอ้โห หัวสมองแบบ flow ดีมาก สรุปก็คือทำทั้ง2 task เสร็จภายใน 30 นาทีแรก ได้ writing ถึง 7.0 เลย ถ้าเขียนแบบ condition ปกติปิงไม่น่าจะได้ถึงขนาดนั้น แต่ช่วงนั้นมันแบบช่วง peak พอดีเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ task 1ปิงก็ได้เป็น diagram ด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบกราฟหรือ table อะไรเลย task 1ปิงไม่ค่อยได้ฝึกด้วย แต่ task 2ก็พอได้บ้างนะคะ ในข้อสอบตัวที่ปิงทำเนี่ยมันเป็นแบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหม มันก็จะสามารถไฮไลท์ได้ take note ได้ แล้วก็วงคำถามที่เราไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะกลับมาดูได้ แต่ว่าปิงไม่ได้ใช้ฟังก์ชันพวกนั้นเลย เพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้น แล้วก็ตอนที่ปิงฝึกทำปิงก็ฝึกแบบไม่มีฟังก์ชันพวกนั้นเลยนะคะ มันก็เลยชินแบบนั้นไปแล้ว แล้วก็แนะนำให้ฝึกแบบนั้นไปด้วย เพราะว่าตอนทำข้อสอบจริงอ่ะ มันจะได้ลดภาระของเราเยอะมากๆ แล้วต้องมานั่งกังวลอุ้ยไฮไลท์ยังไง เอาออกยังไง เขียนโน้ตว่าอะไร พิมพ์โน้ตอย่างนี้อีก ก็แบบเออตัดไปเลยน่าจะดีกว่านะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ IELTS ในวันนี้นะคะ อาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ ใครที่จะสอบ IELTS ในเร็วๆนี้ก็โชคดีนะคะ ขอให้ได้คะแนนอย่างที่หวังไว้ค่ะ บ๊ายบาย